สวัสดีครับ วันนี้เช้าๆนะฮะก่อนจะรอลูกศิษย์มาเรียนนะฮะเราจะมา คุยกันเรื่อง Follow through นะครับวันนี้เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยแทง Follow through ได้ประมาณสัก สี่ห้านิ้ว แต่ทำไมอาจารย์แทง Follow through ได้เป็นฟุตหรือฟุตกว่าๆนะฮะเราจะมาดูกันว่าทำไมมันถึงไปขนาดนั้น นะครับ แต่จะตั้งลูกขาแล้วให้มันเท่ากันนะครับ เราจะมาดูว่าเราออกคิวไปแล้วเนี่ย Follow through จะได้เท่าไหร่นะครับ มาดูนะครับ ว่าเป็นฟุตจริงหรือเปล่านะฮะ เห็นไหมครับ ทีเดียวเลยนะฮะเนี่ยประมาณฟุตหนึ่งนะ เรามาดูนะครับหรือว่าไกลขึ้นอีกหน่อยนึงไกลสักประมาณสัก หกเจ็ดนิ้วเรามาดูนะฮะว่าเราจะ follow through ได้อีกเท่าไหร่นะครับ มาดูนะครับ มาดู แทง follow through ได้ถึงหนึ่งฟุตไหมนะฮะ นี่ เห็นไหมครับ มาดูนะฮะทำไมคนอื่นถึงแทง follow through ไม่ได้ทำให้เกิดการกักหรือแทงแล้วสะดุดนะฮะส่งคิวได้ ไม่ตรงส่งคิวได้ไม่มีพลังจริงนะฮะแล้วก็ติด ติดหน้าอกนะฮะดูของอาจารย์นะทำไมถึงไม่ติดหน้าอก follow through ได้ไกลมากเลย นี่ ลองดูนะครับเพื่อนๆลองฝึกดูนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะติดหน้าอกนะฮะเพราะว่าคิวเราติดหน้าอกมากตั้งแต่แรกเลย เรามาลองดูกันนะครับว่ามือดีๆเขาติดหน้าอกกันเหมือนที่เราติดหรือเปล่านะครับ